ทิ้งไว้นั่นแหละ
นี่ตำอะไรครับ
อันนี้ตำป่า
ตำป่า
อ่า เนี่ย
บ่ค่ะบ่ได้เบิ่งมันเน็ตบ่มาแหม
อืม ไม่ลองก็ได้แล้วแต่ พี่ทำ
เก็บละเจเอา
ค่ะ จ้า หนูกินที่3 เม็ดเหรอลูก ใจเย็นลูกใจเย็น ป้าทำให้ อะไรนะ ของพี่เอาเปรี้ยวหวานเนาะ
ตำลาวจ้ะ
หรือเรา
ตำลาวแต่ว่ามันบ่เผ็ดเด้อค่ะ จังน้อยน้ำปลา
น้ำตาแตกเลย
โรคกระเพาะ เอาใส่ขนมเส้นน้ำเส้นน้ำเด้อน้ำมะขามใส่จังน้อย อันนี้น้ำอยู่มัน บ่ส้มปานใดก็ได้หันว่างสิ
จ้าจ้า
บ่มักส้ม
ค่ะ
วันนี้โคกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ธรรมดา35ค่ะ
35 บาท
เดี๋ยว ออกแต่เลขมัน เอาไหม หนูอะ ไก่มีไข่เค็ม ไก่มีไข่เค็มป่ะ ขอสองลูกหน่อย
ไม่ได้รับผลกระทบเต็มที่เลย โรงเรียนก็สั่งปิด โรงเรียนมืออาชีพนี่ อยู่กับแม่ค่ะก็200ไปเซเว่น กินยาแล้วไปกินที่บ้าน เขาเด็ดหัวเด็ดปีกเด็ดขามันออก
ตัว
นี่ใส่ผักด้วย
ชั่วชั่วชั่วค่ะ
ตำซั่วนะฮะ ตำซั่ว40
ค่ะ
40 บาทครับ
ต่อเหรอลูกไม่ใช่แตน ต่อค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกหนูไม่แพ้หรอกถ้าคนแพ้เข้าโรงพยาบาล
หืม แป๊บนึงแป๊บนึง
ลุงแดงมันโดน มันโดนพึ่งต่อย จ้าผมจะขาวเร็ว มันไม่จริงหรอกนี่ก็ยังไม่ขาวเลยเนี่ย
หนูยังไม่โตเลย
เฉยๆ เขาหลอกเด็กให้นอนเร็วๆเฉยๆ เพราะมันปวด แต่ยังเหมือนมีหน้าเลยเลิก เลิกไม่ใช่อะไร
ตำไทย
ตำไทยไข่เค็ม
โอ้ชูรสเหรอ
น้ำตาล น้ำใส่
น้ำตาล
ไม่ใช่เยอะขนาดนั้น
อ๋อถ้าตำ
ตำไทย
ไทยมันจะหวานหวาน
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เอาเข้มข้นอ่ะ เอารสชาติเข้มข้นไปเลย
ไข่เค็มหนูเด็ก
ไข่เค็มด้วย
นี่ไงเขาไปเอามาแล้วไงคะ
อืม หนูอันนี้ของหนูนะ
อันนี้เหรอ
เผ็ดไหมคะ
กลาง
เออเทเลย
เอาเนี้ย
เผ็ด
ไม่ยี่สิบ
เป็นนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้50
50 บาทนะฮะ ต่อไปตำซั่ว
เอา
วางแข็งอย่างนี้ตะกา
ฮะ
วางแข็งอย่างนี้ตะกาไปอาบิวมามึง
นี่อย่าง
ไม่50ชั้น
ก็นั่นเด้
ไม่รู้แล้วมันมีอยู่ หรือมึงนะ
เท้าขึ้นเลยเด้อในลงเต็มเลย อ๋อ
ทำเนื้อไหนลง เจ็ดเป็น60 บาทลูก
เปรี้ยวนะ
มันจะออกเปรี้ยวหวาน
อ๋อเปรี้ยวหวาน
มันลูกมะนาวมันไม่ได้ลูกใหญ่ลูกเล็ก40 บาทค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ